เออโอ้ยนะที่มันย้อนกูแห้งหายซุ่มโลกฟางคานเลย มึนตึบไปทางใดเนาะกูปัตตานี ย้อนแบบนี้อย่าว่าแต่กูและย้อนผู้อื่นก็ตายที่มีซื้อแล้ววะ ไปมันโสตายทั้งนี้แล้ววะ เออ ระบบสัมผัส เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลอยลอยกระเป๋าจังไหนวะลอยบ่ได้บ่แม่นครับผมสิเอาไปเมียนครับเมียนบ่ได้ของเฮายุ่งให้ยังวะเอ๊ะเผลอบ่ได้คนแถวนี้มักลักมักลอย จังไรแท้ๆเลย นี่ยังวะ หืม เออ เออเออเออ มวนเนาะผมต้องการห้องครับ ได้ ทีหลังเลยจะกดเหรียญหลายเส้นซื้อให้เรียบร้อยครับเพราะปากกาแพงเกิน เอาปากกาที่ถูกเขียนก็ได้ดอกเว้ยผมรบกวนนะครับเอารถไปเก็บครับไอ้จะมายุ่งกับกูเนาะบักอันนี้ไหม ซิวกระเป๋าแน่ยังแน่เอาเสียวไปเก็บเอารถไปเก็บใส่เรียบร้อยเอา พวงมาลัย ขอห้องครับ ครับฐานจะข้าวครับ กอกซื้อซะครับ นี่ยัง อย่ามาเลียนแบบ เรียบร้อย ไม่เขียนในทางใดนะมองนี้ มาจากใสไปจากใส อ๋อ โหแล้ว อ่ะ ฝ้าวหลายยานวัฒนามันลืมกระเป๋า จะปะ รีบรีบอ๋อไปก่อนหาต่ำหอดก่อนกูไม่ได้มันที่ชนะขึ้นบันไดก็ได้ นี่แลนทั้งบันไดนี่แหละวะ กดเล่นๆแต่บ่ขึ้นเว้ย
เอายังมาหอดจริง โอ้ยอีกหลายสั่นนะ
จริง แล้วก็แลน
นิ่มเว้ย
จริง บ่เขาดอก
มันยังวะ
ฮะ บ่เปิดขาพร้อมกัน แข่งกันหมอมาจ้ามันจะเอาคือไขบ่ออกเอามันเข้าไปแล้วเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไขบ่ออกเอาโอ้ยเนาะแค่มองนี่เนาะ เอาลืมกระเป๋าอีกละกูโอ้ยจะแม่นซัว เฮ้ย พระเอกตายตอนจบ ไฟแวบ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 ดีเว้ย อีกจักเทือดู อีกเทือหนึ่งดูบ่เบาดีกว่า ห่วย มันยังไง มีหน้าต่างจะมีแนวมากั้นไว้กูจะเห็นฟ้าเห็นตะวันบ่นี่แม่ โอ้ยมันเป็นหยังอยู่จังหันเนาะ โอ้ งามไม่เถือกเขาไหมฟาดตัวว้า สูดลมบริสุทธิ์ เอียงไหม ฮัลโหล ฮัลโหล ว่าไง นิ่มเว้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ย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 เอ้ เออดังดีเว้ยแดดแดดดีเว้ย นอนมันกันนะ เด้งดึง ดึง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 โอ้ ถ้าอีนางมานอนป่านนี้ก็สิคักละกู เฮ้ย จืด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 นิ่ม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 เป็นไห้เฮ้ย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  เดี๋ยวมีคนมาเคาะห้องยาตีนยาตีนอยู่ซื่อๆ ผมมาพวงมาลัยมาคืนครับ ขอบใจหามขอบใจครับ เอาแต่ว่า เดี๋ยวก่อนครับท่านครับ หืม <coughs> คือว่า อ๋อลืมทิป ทิปบ่หำ ครับ เอ๊ะเอากระเป๋าตังค์เอาสตังค์บ้างเอ๊ะตังค์กระเป๋าโอ้พอแล้วอ่ะ เงินหน่อยบ่มีเอาทัฟฟี่ไปอมกันเด้อ <coughs> อมแล้วมันก็แก้ไอนะแก้เจ็บคอ เนอะไป เนี่ย ฮัลโหลฮัลโหล ไม่ คือบ่ดัง พระเจ้าโอ้ยหาตามเอ้ยตกใจฮะ โอ้ กดปิดกดเปิดกดปิดกดเปิดจับ หยุด เปิดหยุด เปิดหยุด เปิด หยุด เปิด หยุดเปิด
You know what you are to me?
หยุด เปิด หยุด
The whole town is spring morning in Paris.
มาละเปิดหยุด แง่ มาละเปิด หยุด
That's my heart beating.
Does it go like a subway train?
เปลี่ยน ซ่องก็ได้วะเอ้ย เปลี่ยนซ่องก็ได้วะ บ่มักเว้ยแตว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 แนวแตวแนวแตวแนวแนวแตวแนวแปะ ตืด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 แปะ
มันเป็นยังไงเนี่ยฮะ
ไอ้ห้องเนี่ยครับมันแย่ขนาดเลยอะส่งเสียงดังนะ เรียบร้อยแล้วครับผมเตือนให้แล้วครับ
ดี
ที่มันเนาะจุ้ยเป็นไห้ หนีจาก ฮ่า ติดตาไว้ห้ามจำทาง เป็นยังไงเบิ่งดูห้องเป็นตาอยู่บ่ เออ ห้องดีเนาะ อ่ะห่มผ้ากันหนาวเด้อ นอนเอา เฮ้ย โอ้ คอขาด โอ้ยเว้ย สะเบือดคอขาดซ้ำอ่ะนอน ผ้าม่านซ่อนจอปรับปรุงแสงสีเพื่อความสวยงาม กึบ นี่ นะจ๊ะ สีเดียวกับม่านอ่ะสีชมพูบ่ปรารถนาโอรสก็บ่เอาใส่ลายเขียวนี่ อ่ะฮะ จ้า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  เข้าไฟเข้าไฟ อ๋ออันนี้รูปภาพมันต้องติดแบบสวยงาม ยังว่า อันนี้ดีกว่ามั้ง อันนี้บ่ อ่ะ ตอกตะปูสักกันนะ
เสียงยัง เอ๊ะเสียงยังหนอ
เสียงเขาตอกหยังคือโหดแท้
เสียง
เรียบร้อย ส่งอาบน้ำอ่ะ ห้องน้ำ เอาห้องพิเศษบ่มีห้องน้ำบ่นี่ อะ ตู้เสื้อผ้า ห้องน้ำดิ ยังวะ ห้องน้ำอยู่สว่าง โอ้โหในห้องนี้บ่มีเลย เออน้ำบ่มีอาบแล้วมึงมาเนี่ย เสียงน้ำ เสียงน้ำไหล โอ้แม่นแท้ เฮ้ย มันอาบน้ำสบายเลยเจ้าเฮาบ่มีห้องน้ำ ไปแล้ว
เอียงเอียงแผ่นดินไหวบ่
ลูกเอียง ทางลูกไปดีจะหน่อย
มันคือสั่นแท้มันหยังวะ ตายลืมนาฬิกา มันสิได้กินบ่ละเท่า เสียงมันอยู่ห้องใดวะ แม่นบ่ ผู้จัดการครับผู้จัดการ มาทางนี้จะหน่อยนะครับห้องผมมีหยังแปลกๆเกิดขึ้นนะครับเชิญครับอ๋อได้ครับได้ บ่ผมมีหยังเกิดขึ้นนะครับเนี่ยเบิ่งให้ดีก็แล้วกันมันเปิดบ่ออกครับประตูเนี่ยอ๋อเปิดบ่ออกห้องน้ำนี่เปิดบ่ได้เอ๊ะแปลกเนาะตามจริงมันต้องเปิดได้นะครับสำหรับห้องน้ำเนี่ยประตูมันบ่เคยล็อกแบบนี้เลย ผมบังเอิญลืมนาฬิกาในห้องน้ำนะครับ เอ้ยแย่เลยแบบนี้ต้องแก้ไขแล้ว เดี๋ยวว่าสิส่งคนขึ้นมาเบิ่งให้นะครับเด้อบ่ต้องห่วงครับ เอา เป็นยังไง มันไปประดาน้ำเรือดำน้ำบ่
อาบน้ำแล้วสบายใจ เนี่ย เอาลิฟต์เสียอีก โอ้ยเนาะ อ๋อนี่บันไดหนีไฟ เอา ไม่ไงเนี่ย จะขึ้นยางซาจ้ะ โอ้ยเนาะ คนยังเฝ้าเนาะโอ้ย ออกหยิบมือออกก็ลงเลยเลย หยิบมาได้ยานมาตื่น โอ้ยเนาะ ไม่ไงนี่ตีหัวซะบ่ เอาไหวเว้ย ไปทางพุ่นทางลัดดีกว่ามั้ง นี่ ออกขั้นใดข้างนี่ก็ได้ จ้าสบาย เฮ้เฮ้เรียบร้อยเจ๊ เอา เจ้ามาโอ้ยเนาะ อยู่สบาย อยู่แบบนี้ก็ที่หัวสักกินอยู่นะ เนี่ย ก็ข้างไปเนี่ยโอ้ย โอ้ยก็สิก้าวเลย สูงเลยสิ อ่ะ เดี๋ยวยายเดี๋ยวยาย เดี๋ยวเด้อ ขึ้นมาด้วยกันให้สบายง่ายจะเอา หนักกว่าเก่า มาพ่อตาหนักกว่าเก่ามันง่ายยังพอทนตาหนักกว่าเก่า เอาจะไปทางใดบัดนี้โอ้ย ย่างดีๆล่ะ
แน่ยังมาบอกเขาอีกโอ้ยอยากผูกคอตายเลยเนาะ
บักขนาดมันเอาก่อนมันตักก่อนเดี๋ยวจังไหนวะบ่ได้ เป็นหยัง สอมเฮีย
อ้าว กระดาษโอ้แย่
กอกสองเอาสี่ ทางเหนือก็มัน ขนมอันเดียวเขาเอาสาม เขาเอาขึ้น เอาหอยสองอันมาเฮ้ยเสียดเฮา เอาหลายก็มัน เฮาต้องเก่งก็มัน นี่ อาจารย์ กินเผ็ดก็ได้กินเค็มมาได้กูกินได้กินเผ็ดกินเค็มได้หำของใจบ่หำ หัวงอกก่อนไว้ กินไก่บ่ขาเดียวบ่เฮาสองเลย เนื้อกลัว เนื้อกลัว ฮะไส้กรอกเฮาสองเลยหมอนี่ กินตอนเดียวเฮาสอง
รำคาญหาเลยคนอัวให้ หอย
หอย กินซาก็กูนี่ ซาก็กู อ๋อเอ๊ะกิน
มันเน่าเลย
กินหลายโตก็
เน่าอีหลีเว้ยเน่าทุกโตเลย ผู้จัดการมานี่หน่อยนะ มีหยังครับมันเน่าเนี่ย เน่าบ่ครับ อ๋อแม่นอีหลีครับเน่าทุกโตเลยครับ เด็กหน่อยมันหนาวมาตั้งเลยครับฮะ
เน่า
โอ้ยยายเน่าอีหลี
ฮะ เน่า เน่าบ่ นี่กินไปหลายแล้วบัดนี้
เออ เออ เด้อไอ้โอ้ฝันวะนี่ฮะ กระโถนบ่มีหัก โอ้ยเอาไว้เลยห่อน ตายตายกูตาย เออ เออโอ้ยไปแข่งมันอย่างวะเกือบจะเมื่อตาย โอ้เออ เออ โอ้ เฮ้ย สร้างความรำคาญแท้ฮะมันเป็นจังไดแล้วเนี่ย ว่าเบาๆนะ มันหูว่าไผเป็นไผนี่นะฮะ เฮ้ยเอาเฮ้ย ไม่ล็อกหักกุญแจหักว่าจะออกมาเอาเฮ้ยเอาส่งก็ไม่ได้ใส่กูตายแล้วบัดนี้ ให้ตายตายแล้วเฮ้ยไผมา ที่รัก เดี๋ยวเขาห้องมีความสุขกันเลยเนาะที่รักเนาะ ดีบ่ล่ะ
ดีค่ะดี
ดีก็ว่ากูก็ดีกับมึงละปะ ถังดับเพลิงอาศัยเนี่ยเด้อ เย็นดากวาบวาบเลยกู ยิบหน้ายิบหลัง ตับปิ้งรุ่นใหม่ย้ายออก มาอีกแล้วหามเข่าเด้อ
คุณยายยังลงมาหอดใส่อยู่บ่เหรอไม่ไง เจ้าน่ะโอ้ยหลีกทางคะแน่ข่อยยังเย็นดากบาบอยู่โอ้ยเนาะ จีเมน จะไอ้ มากัดกันให้ กัดกันไปทั่วกัดแบบนี้คือสิบ่สนใจดอกเนาะ ว่าจะขอมดำดินบ่ฝรั่งก็ดำได้คือกันดิน ยะเอ๋ เขารีบมามากองโอ้ยอาเจ้าโอ้ย
อืม
มีใครอยู่บ่ มีคนอยู่บ่
สวัสดีครับขอบคุณหลายๆที่มาอุดหนุนนะ ขอบคุณครับ
บ่เป็นหยังดอกมาเท่าใดก็สิมาพักนี่ทุกมื้อทุกเทื่อนั่นล่ะนะ
ครับ
โอ้ยเอากุญแจห้องกูก่อนแล้ววะ กุญแจสำรองอยู่ไส
เอาละเอานี่ไปจัดการของให้คุณนายเรียบร้อยเด้อ
เชิญทางนี้ครับ นี่มันหนักเว้ย
ยังแบบ จ่าไล่วะ มันจังไดเสียงอีหยัง มันผีหลอกบ่ อย่าเด้อกูแลนนี่
เอากระเป๋ามันคือง้างออกวะ
ฮึบ
เอา ขอโทษค่ะ ขอ426
อ๋อ426บ่ครับ
เออ
หนาคือพี่ปอบแท้
ยังมันคือสุดไข่แท้ นี่ไปลักสุดไข่มาแม่นบ่เหรอไว้จังได บ่จังไดตุ่มหูนี่ก็แม่นโอ้ยเนาะ